สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านช่อง ฮานอยรวยด้วยกันนะครับต้อนรับสมาชิกใหม่แล้วก็สวัสดีสมาชิก ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ ต้นเลยนะครับโอเคนะครับ เริ่มนะครับวันนี้วันที่6เริ่มต้นจากสูตรหลักของช่องนะครับฟังดีๆสูตรหลักของช่องคือรูด0มีไหมครับ06เข้าแล้วครับรอบที่2เท่านั้นเอง ส่วนใหญ่ก็ได้มีแค่ มีทั้งหมด4นอยนะครับนอยเฉพาะกิจพิเศษแต่ส่วนใหญ่ก็มีนอยเริ่มตั้งแต่พิเศษใช่ไหมครับพิเศษ ก็ นอยที่1ก็ที่บอกนะครับ วิธีรูดก็คือเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะครับไม่มีขาดทุนนะครับ1บาท2บาท3บาทหรือ5บาท10บาท20บาท ได้แล้วก็หยุดนะครับ ช่วงนี้ศูนย์ยังไม่มา2รอบนะครับ ได้แล้วก็หยุดเลยนะครับโอเคนะครับพูดถึงสูตรทีละสูตรนะ0สูตรก็เข้านะครับ06แล้วก็06ก็เป็นตัวเจาะด้วยนะครับ60 40 80วิธีนั้นก็คือรูดไปก่อนแล้วก็บวกตัวเจาะเพื่อเพิ่มกำไรนะครับ ตัวเจาะเราก็มีอยู่นะครับเพราะว่า เมื่อวานมี60ออกเลยนะครับเป็นตัวเก่านะครับย้ำแล้วนะครับ <coughs> ว่าตัวเก่าจะมานะครับแล้วก็ถ้าคนเล่นรูดศูนย์มันก็ไปดูว่าศูนย์ เมื่อวานมีอะไรบ้างนั่นแหละครับคือตัวเจาะนะครับให้อยู่นะครับ เป็นตัวเจาะ อาจจะไม่มาตัวอาจจะมาเป็นอยู่ในกลุ่มของเขานะ60 40 80นะครับ <coughs> พรุ่งนี้ก็รูดต่อนะครับ รูดให้ครบนะครับ1 2 3รูด0นะครับแบบเพิ่มระดับไม่มีขาดทุนย้ำลองคำนวณดูเลยนะครับ แบบเพิ่มระดับนะครับเพิ่มเงินไปเรื่อยๆ1บาทก็ได้ครับ1บาท2บาท3บาทอย่างนี้ก็ไม่มีขาดทุนแล้วก็บวกตัวเจาะที่ให้เข้าทุกวันนะครับ ตัวเจาะที่ให้เข้าทุกวันนะครับโดยเฉพาะ0นะครับตัวเจาะของ0วันนี้ก็เข้านะครับ เมื่อวานก็เข้าวันก่อนๆก็เข้านะครับ โอเคนะครับวิธีเล่นลองฟังดีๆถัดมา สูตร ที่ เน้นให้นะครับก็คือรูดเบิ้ลนะครับแล้วก็มาจริงนะครับเมื่อวานไม่มาวันนี้มาแล้วนะครับเป็นช่วงนะครับที่บอก ปกติเคยให้เริ่มตั้งแต่เสาร์นะครับอันนี้ก็เราก็ตัดออกไปนะครับเพื่อวันเสาร์ไม่มาจะได้ลดต้นทุนนะครับ นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์วันจันทร์อังคารโอเคนะวันนี้ก็มานะครับช่วง3วันนี้อาทิตย์จันทร์อังคารพอนะ3วัน วันอื่นอาจจะมาก็ได้นะครับแต่เราจะเล่นแค่3วันนี้นะครับ เอาตามสถิติที่มาบ่อยสุดแล้วก็มาจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเบิ้ลแรกของ ที่หายไปก็คือ88นะครับสำหรับสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับเบิ้ลตัวแรกที่จะมาก็คือ88ก็มาตาม ที่ให้ทุกครั้งนะครับแต่พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยมันมี69มาก็เลยเน้น66กับ99นะครับ นะครับเป็นเน้นตัวนี้เยอะบางเลยก็อาจจะบางคนก็เลยตัวทั้งผมด้วยอาจจะลืม88ไปนะครับแต่ให้อยู่นะครับในคลิปมีนะครับ ในคลิปท้ายสุดเลยที่ทิ้งไว้886 699นะครับมีอยู่เน้นให้เลยนะครับกาดาวให้88เลยนะครับ ท้ายคลิปเลยนะครับโอเคนะก็มาตามนั้นแหละนะครับก็เหมือนกันนะครับสูตรเบิ้ลก็ต้องรูดตั้งแต่หน่วยที่1 2 3นะครับแต่เดี๋ยวนี้มีเน้นให้แล้วนะครับว่า วิธีดูนะครับว่าน่าจะมาเนี่ยก็คือมาตามหน่วยเก่าฉะนั้นพรุ่งนี้ก็รูดไปก่อนนะครับเบาๆไปก่อนพิเศษ หรือถ้าใครมีเฉพาะกิจก็เริ่มแต่เฉพาะกิจนะครับเพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิด VIP ปุ๊บอาจจะเด้งขึ้นไปเฉพาะกิจอาจจะนะ อาจจะนะครับ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับนิ่งๆครับ ล่มๆครับมาก็ช่างครับมาก็เลิกไปเลยครับมาก็ไม่ต้องตามต่อ แต่วันอังคารถ้าเกิด ช่วงนี้เบิ้ลมาเนาะวันอังคารอาจจะมีเบิ้ลถึง2ตัวนะอาจจะนะครับถ้าใครได้สมมุติว่า เบิ้ลมาตั้งแต่พิเศษแล้วก็หยุดนะครับได้แล้วหยุดนะครับง่ายๆได้แล้วหยุดถ้าตามจะหมดทุนนะครับจะหมดกำไร นะครับเดี๋ยวมีตัวเจาะนะครับตัวตาม88โอเคนะครับแล้วถัดมาก็ แน่นอนครับเมื่อวานน้อยพิเศษออก31นะครับชุด31ก็มี5181นะครับก็เข้าตรงๆนะครับ51นะครับเข้าตรงๆเลยนะครับนอยเดิมด้วยนะครับ ใครสังเกตดีๆชุดตามนะครับเข้าครบ3นะครับให้อยู่แล้วนะครับ3 1 5 1 8 1แล้วก็วันนี้ก็มาแล้วถัดมานะครับ51มาแล้วก็มา18นะครับก็คือ81นะต้องกลับอยู่แล้วโอเค84ไม่มีนะครับเดี๋ยวมีตัวตามให้63 3เป็นเลขเก่านะครับของเมื่อวันที่ จำได้เลยวันที่4เป็นสูตรเลขเก่าลบ2วันนะครับ ก็มานอยเดิมด้วยนะครับ โอเคมา36 VIP แล้วก็วันนี้มา บวก3โอเคนะ ประมาณนี้นะครับก็มี51มี18มี88มี06นะครับก็4ตัวนะครับ เราไปดูตัวเจาะต่อเลยนะครับ วันที่7ธันวาต่อนะครับ ช่วงที่2นะครับเจาะ วันที่7ธันวานะครับฮานอย4ฮานอยนะครับ เริ่มด้วยสูตรหลักของช่องก่อนนะครับ รูดนะครับต้องรูดเท่านั้นนะครับ0แบบเพิ่มระดับ โอเคนะครับแล้วก็เจาะแล้วก็บวกกับตัวเจาะตามนี้นะครับ วันนี้06มาก็เป็น60นี่แหละนะโอเคนะครับ60 40 80ชุดเดิมนะครับ ประมาณออก60วันนี้ออก06นะก็ตามดูนะครับ4080น่าจะมานะครับ โอเคนะครับชุดแรกผ่านไปย้ำว่าต้องรูดก่อนนะครับ1บาท2บาท3บาทนะครับ เบิร์ รูดแบบเพิ่มระดับนะครับแล้วก็บวกกับตัวเจาะที่ให้พวกนี้นะครับโอเค สูตร ถัดมาสูตรที่เน้นนะครับก็คือรูดเบิ้ลนะครับ วันอังคารนะครับวันที่7สุดท้ายแล้ว นะครับรูดเบิ้ลนะครับ แล้วก็เน้นอะไรครับ88มาแล้วนะครับ8อะไรครับ864ครับสูตรหลักของช่องนะครับ864โอเคนะครับชุดนี้ เน้น VIP นะครับ แต่ก็ต้องรูดก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะมาเป็นเบิ้ลตัวอื่นก็ได้นะครับ โอเค ในนี้ก็ยังเป็นตัวตามอยู่นะครับ6669เมื่อกี้886อยู่ในชุดของ88อยู่แล้วนะโอเค ถัดมานะครับ ชุด51 1351มาดีมากเลยนะครับ13 15 18นะครับชุดนี้ตามต่อนะครับ น่าจะมาอีกวันหนึ่งนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ 3-4 วันแล้ว นะครับ เมื่อวานมา1331นะตัวเดียวกันนะวันนี้ก็มา1518น่าจะใหม่สักรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็ถัดมานะครับ63ชิ้นนี้เคยให้แล้วนะครับ65 68เห็นไหมครับมาตามนี้เลย63มา65ก็มาเป๊ะนะครับโอเค วันนี้นะครับ วันนี้63มา วันนี้65มาแล้วก็63มาเป็นเลขชุดตามนะครับลองดูนะครับ พวกนี้เราอาจจะเห็น68นะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวเดิมเลยนะครับ63 65นะครับโอเค63 65 68นะครับใครชอบชุดนี้ ตามนะครับ ถัดมา84ก็คือ48ชุดอะไรครับ คุ้นๆอยู่เดี๋ยวก่อน นะครับ เป็น อยู่ในชุดของเมื่อวันที่3นะครับเพิ่งมาแบบนะครับ วันที่3มา81ก็เลยให้เป็น81 84 87วันนี้ก็มานะครับ ก็ตามต่อนะครับชุดเดิมนี่แหละครับ นะครับ โอเคนะครับ81 87ลองดูนะ87แต่ก็อาจจะ48อาจจะกลับมาระวังอย่าตัดนะครับฮานอยคือเลขเก่าหน่อย สูตรฮานอยง่ายๆก็คือเมื่อวานออกอะไรก็จะมีมาวันนี้1ตัวถึง2ตัวแค่นั้นเอง นะครับ81ครบไปแล้วอะไรนะ84ใช่ไหมชุดตาม84ไปแล้วนะครับ87ระวังนะครับเพราะว่ามาครบไป2พี่น้องเขามี3พินครับ ชุดที่ผมให้จะสังเกตว่ามี3ตัวนะ แล้วก็มาจริงๆนะครับ มาจริงๆจังๆเลยนะครับ เนี่ยเริ่มมาจาก81มาวันนี้84มานะครับลองย้อนไปดูได้นะครับ ก็น่าจะเป็นตาของ87แล้วแต่ก็แน่นอนครับ84อย่าทิ้งนะครับอาจจะมาเป็น48ก่อนแล้วค่อยมาอีกวันหนึ่งเขาจะมา87นะครับ จะมาเรียงกันตามนี้แหละครับ โอเคถัดไปนะครับ42ก็คือ72ไม่เนี่ยมาอีกแล้วครับ ชุดนี้มาจริงๆ ก็เริ่มต้นตั้งแต่72เมื่อ2ท่านวันไหนครับ วันที่4เองครับ วันที่4มา72ชุดนี้เคยให้อยู่นะครับก็ให้เมื่อตอนที่72มานั่นแหละครับว่า72มาแล้วต้องตามอะไรครับตาม42เนี่ยแล้วก็ออกน้อยเดิมด้วยครับ อันนี้ก็มา42ก็เหลือ12นะครับโอเค นะครับมาตามที่บอกหมดนะครับอยู่ในชุด นะครับอยู่ในชุด72มาก็42มานะครับ แต่เว้นไปวันเว้นไป2วันนะครับโอเค เป็นชุดตามใช้ได้นะครับ จดไว้นะครับจะได้เห็นว่าอะไรมาต้องตามอะไรนะครับโอเค ถัดมานะครับ หมดหรือยังหมดแล้วครับหมดแล้วครับ0เบิ้ลเรียบร้อย1 8 1โอเคครบนะครับเน้นอะไรเน้นก็คงเน้นเบิ้ลนะครับเพราะว่ามันเป็นวันอังคารแล้ววันสุดท้ายของเบิ้ลแล้วนะครับแต่มันพุธก็มาได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่มาแต่เราจะเล่น ให้เล่นในขอบเขตที่มันจะได้ไม่ต้องเสี่ยงมากนะครับโอเค พรุ่งนี้ก็คงเป็นเน้นเบิ้ลนะครับโอเค ตัวเจาะก็ให้ไปแล้วนะ ก็คือ66กับ44แล้วก็22เพิ่มไปเลยเป็นเลขคู่นะครับเป็นเลขคู่ดีกว่าโอเคนะ เพราะว่าวันนี้ล่างมาเป็นคู่นะครับพรุ่งนี้ใครจะตามล่างนะครับก็ลองดูนะครับ ล่างก็รูดคู่แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเสถียรนะครับ ช่วงนี้คู่คี่ไม่ค่อยเสถียรนะครับก็เลยยังไม่ค่อยได้เน้นนะครับ แต่พรุ่งนี้ลองดูนะครับล่างเป็นรูดคู่ก็2 4 6 8นะครับ สำหรับคนที่ ชอบรูดเฉพาะล่าง4หน่อยนะโอเคนะครับ2 4 6 8นะครับ เน้นเบิ้ลนะครับพวกนี้เน้นเบิ้ลนะครับโอเค เรียบร้อย ขอบคุณสมาชิก ทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับแล้วก็ขอให้วันที่ 7 ทุกคน เฮงๆเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ก็ฝากเรื่องการสมัครสมาชิกด้วยนะครับทักเข้ามาที่ ID Line นะครับ NONG แล้วก็ 3700 ติดกันเลยนะครับ NONG 3700 ทักมานะครับ มีให้3หวยนะครับก็คือ ฮานอยนะครับแล้วก็นิกิอิจีนนะครับโอเค แม่นมากๆนะครับสมัครกันมาเยอะๆนะครับสวัสดีครับ